สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้จะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว อุทยานตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดค่ะ เบอร์ติดต่ออุทยาน ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ ที่อุทยานมีบริการทั้งลานกางเต็นท์และบ้านพัก และมีจุดท่องเที่ยวคือน้ำตกคลองแก้วค่ะ และใน อี พี นี้แพรวจะมารีวิวด้านในของบ้านพักโซนหนึ่งของอุทยานที่ได้ไปพักมาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ทางเข้าไปอุทยานจะเข้าได้หลายเส้นทางนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเริ่มต้นจากจุดไหน แพรวขับมาจากชลบุรีก็ขับบนถนนหมายเลขสามมาจนถึงบริเวณแยกปากแซง จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลขสามหนึ่งเจ็ด แล้วขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร จนมาถึงบริเวณแยกทับนครตรงนี้ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลขสามสองเก้าเก้า จากนั้นขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ถนนหมายเลขสามสองเก้าเก้า จะผ่านบริเวณเขื่อนคีรีธารด้วยค่ะ แวะมาหามุมจอดถ่ายรูปกันได้นะคะพอขับมาถึงสามแยกตรงนี้ก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลขสามหนึ่งห้าเจ็ด จากนั้นขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงนี้ที่อยู่ติดกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ ก่อนถึงซอยที่เลี้ยวมีป้ายติดว่าไปน้ำตกคลองแก้วอยู่ค่ะ เลี้ยวแล้วขับตรงต่อไปอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายบริเวณสามแยกตรงนี้ค่ะ ก่อนถึงแยกที่เลี้ยวมีป้ายติดว่าไปน้ำตกคลองแก้วอยู่ค่ะ จากนั้นขับตรงต่อไปตามทางประมาณ สี่ กิโลเมตรจะถึงด่านเก็บเงินค่ะ มาถึงแล้วลงรถติดต่อจ่ายเงินกันก่อนค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ค่ะ มาดูในส่วนของลานกางเต็นท์กันค่ะ จุดแรกพอเราขับเข้ามาก่อนถึงด่านนิดนึง จะอยู่บริเวณด้านขวามือตรงนี้ค่ะ บนนี้ก็กางเต็นท์ได้นะคะ วิวบริเวณลานตรงนี้ค่ะ มีปลั๊กไฟให้พ่วงใช้ได้ค่ะ บริเวณลานตรงนี้มีกรงรับฝากสัตว์เลี้ยงที่ทิ้งขยะที่ล้างภาชนะและโต๊ะม้านั่งไว้บริการ มีเต็นท์ของทางอุทยานให้เช่าด้วย ขนาดและราคาดังนี้เลยค่ะ ข้อปฏิบัติในการกางเต็นท์ค่ะ และจุดที่สองพอเราขับเข้ามาก่อนถึงด่านนิดนึง จะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับจอดรถนะคะ จอดรถเสร็จแล้วเดินต่อเข้ามานิดนึง จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ สามารถกางได้ทั้งบริเวณเนินด้านบนและด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูบริเวณเนินด้านบนกันก่อนค่ะ พื้นที่ด้านบนก็จะมีลานปูนไว้สำหรับจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะ พื้นที่กางเต็นท์โซนด้านล่างค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ขนานระนาบเดียวกับห้องน้ำเลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่กางบริเวณเนินด้านบน ก็เดินลงไปห้องน้ำตรงมุมนี้ได้ค่ะ ห้องน้ำมีอยู่สองห้อง ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดประตูด้วยนะคะ ส่วนคนที่กางเต็นท์บริเวณจุดแรก ก็ให้เดินมาตามทางตรงนี้ แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อใช้ห้องน้ำจุดเดียวกันค่ะ ตอนนี้ขับเข้าไปด้านในกันต่อค่ะ บริเวณลานจอดรถค่ะ บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและที่ทำการอุทยาน ติดต่อรับกุญแจบ้านพักได้ตรงนี้ค่ะ ติดกับลานจอดรถจะมีทางลงไปบ้านพักอยู่หนึ่งหลัง ชื่อว่าบ้านริมธาร ต้องโทรจองตรงกับทางอุทยาน หลังนี้ต้องจอดรถด้านบนแล้วขนของลงไปค่ะ ขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพักได้สี่คน ราคาแปดร้อยบาท เป็นบ้านพัดลมค่ะ บ้านริมธารคือหลังนี้ค่ะ ส่วนบ้านที่แพรวเข้าพักในวันนี้ รับกุญแจเสร็จแล้วให้ขับเข้าไปตามทางนี้เลยค่ะ ทางเข้าไปช่วงแรกเป็นคอนกรีต แต่ว่ามีตะไคร่เกาะก็ต้องระวังลื่นนิดนึงนะคะ จากนั้นจะเป็นทางดิน มีหินลอย มีร่องน้ำ ก็มีความขรุขระนิดหน่อยค่ะ ขับเข้ามาจะเจอบ้านหลังแรกตรงโซนนี้นะคะ ชื่อว่าบ้านริมเขา บ้านหลังนี้แพรวเคยเข้าพักและรีวิวด้านในไว้แล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ถ้าใครสนใจสามารถกดเข้าไปรับชมได้ค่ะ บ้านริมเขา ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พักได้ สี่ คน เป็นบ้านแอร์ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท จองผ่านเว็บหลักของกรมอุทยานแห่งชาติ ขับเลยบ้านริมเขาเข้าไปด้านใน จะเป็นบ้านพักโซนบ้านพนาไพร ที่แพรวเข้าพักในวันนี้ค่ะ สำหรับคนที่พักโซนบ้านพนาไพร พอขับขึ้นมาตามทางแล้ว สามารถจอดรถบริเวณลานตรงนี้ได้ค่ะ หรือจะขับต่อวนขึ้นไปทางซ้ายเพื่อจอดติดกับบ้านพักได้ค่ะ แต่ว่าตรงบริเวณที่ติดกับบ้านพักจะจอดได้ไม่เยอะนะคะ บ้านพักโซนพนาไพรจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ห้อง ลักษณะเป็นเรือนแถวติดกัน มีความลดระดับไล่กันไปในแต่ละห้อง ห้องขวาสุดคือบ้านพนาไพรหนึ่ง และไล่ไปตามลำดับจนถึงห้องซ้ายสุดคือบ้านพนาไพรสี่ ขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ เป็นบ้านแอร์และมีพัดลมให้ด้วย ราคาห้องละแปดร้อยบาท ต้องโทรจองตรงกับทางอุทยาน บ้านพนาไพรสอง ด้านในจะเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตจำนวน สาม เตียง พักได้ สาม คน บ้านพนาไพรสาม ด้านในจะเป็นเตียง หก ฟุตจำนวน หนึ่ง เตียง และเตียง สามจุดห้า ฟุตจำนวน หนึ่ง เตียง พักได้ สาม คน บ้านพนาไพรสี่ ด้านในจะเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตจำนวน สี่ เตียง พักได้ สี่ คน วันนี้แพรวเข้าพักบ้านพนาไพรหนึ่งค่ะ บริเวณด้านล่างมีเตียง หก ฟุตจำนวน หนึ่ง เตียง พร้อมหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดผมและผ้าเช็ดตัวอย่างละ สอง ชิ้น ด้านบนชั้นลอยมีที่นอนและพัดลมบริการด้วยค่ะ มีถังขยะกาน้ำร้อน แก้วน้ำ แก้วกาแฟ กาแฟซองสำเร็จรูป น้ำเปล่ากระดาษทิชชู่ และอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ให้ ด้านในบ้านเป็นห้องแอร์ค่ะ มุมนี้มีราวแขวนผ้า ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะเครื่องแป้งไว้บริการ ตรงนี้คือประตูห้องน้ำค่ะ บริเวณระเบียงหลังบ้านค่ะ วิวด้านหลังบ้านค่ะ วิวแถวแถวด้านหน้าบ้านค่ะ พาไปเดินชมบริเวณน้ำตกคลองแก้วกันค่ะ แต่ช่วงนี้ฝนตก ทางอุทยานเลยไม่ได้เปิดให้เดินได้ครบทุกชั้นค่ะ ถ้าใครอยากดูเส้นทางเดินไปน้ำตกและภาพบรรยากาศของน้ำตกชั้นอื่นๆ ดูได้ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า เช่นกันค่ะ น้ำเย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่เสียดายแพลวเล่นไม่ได้ เลยได้แค่เดินลงไปเอาขาแช่น้ำค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ